Time to play the game. Time to play the game!
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ฟังนอก
ไปเล่นเกือบจอด
กูบอกแล้วว่ามันยั้งเกมยั้งเกม
เออ <laughs> ไอ้อย่าฟังอยู่อีกเลย <laughs> ได้เสืออัพหนึ่งว่ะ เล่าขวานกันไม่ได้เล่าไอ้เด็กว่าไข่หมูย่างเกมอยู่
แม่ละเล่าขวานงี้ได้บิว
ด่าลูก
<laughs>
อันนี้มีลูกกี่คนสองคนละกะไปเดียวเนี่ย
เออ
อ๋อลูกนักเลย
ลูกยิงถึงสองนะกะ
เออ
ใช่หมายความว่าแฟนที่มีลูกมาก่อนนี่ใจเนาะ
อ่าเมียนเมียนสามคนคนละลูกอ่ะ
<laughs> ฮะ
กะ
คน
มึงอู้ไปเลยกะ
คนละลูกเยอะดิ <laughs> เล่นเล่นเล่นเติมละ
ไอ้เนี่ย
อ่าตายแล้ว เออมันจะแบบเงี้ยจะ ไอ้ไอ้มาขุนแผนเนาะ
ไม่ต้องแย่งกันไล่ทดขวัญ
เนี่ยไอ้หุ่นเพจก็มา ไอ้อย่าปั๊บคิดก็เปิดดิให้ยาเขาอะแค่ลี่เขาอย่าแจกเหรอ
แม่แต่อย่างนี้
อืม เอาละ ที่ใครเฟิร์สบัตฮะบ่ะ
มาสิ ไออันเมดมันอลิเตอร์
เออ
ฆ่าบอมันกำลังลงมาฆ่าฆ่าปะ
เอาเมนมากะเอาเมนมากะเมนลงมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยกำลังลงมา <laughs> ตาย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อื
<laughs>
ม
บอกตรงๆนะ
ก่อน
กำลัง
ง่า
มาก่อน
ลงมา
ถ้าไม่
มาก่อนมา
วง่าว
กะ
แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก่อนมาก่อนมาก่อน มันดึงเตียวหมออ้อมลมแมงนี่เหรอเออมันดึงช่วยนะไปกดไอ้ยามูฮะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะเอาเอาเอา
เออนะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เออ
เออไปไปเลยเว้ย
ปันตาย
เออไปตายคือตายหลายครั้งนะพี่เนาะ เออเจ๊เลยครับ ไปตายคือตายหลายครั้งอ่ะมันจะตายแต่เดียวอ่ะ
เอา
กำลังลงไปนะจ๊ะ ทุกคน
มาเลยมาเลยมาบินให้สักหน่อยนะ
ยูกอดมา
เออบอบบี้เนี่ยจะตายหมดแล้วนะ
ออก เกือบการซีซีดีกว่าเนาะ
ใช่อร่อยอ่ะ
อ้าวตามเพิ่งลืมไปเลย
โอ้นกแสกบินจ้า
ไป
ผมมานี่ไม่อยากผมมาใช้อันตีฝุ่งมาก่อนอ่ะมันค้างสักสามสี่
ไปอยู่ด้วยกันเลย
เนาะ
วิเนี่ย ผมน้ำตาลนะไง
อันนี้รูนสีนี่รูนสีม่วงนี่เขาใส่แอสซัสซินเนตมั้งเหรอ
ผมถ้าผมเล่นผมใส่ยางละห้าพี่สปิริตห้า
สปิริตเนี่ย
สปิริตห้า
ถ้ามันเตียวจ้ามเหรอ
เออมันก็เตียวเหมือนกันนะเอสเอสเก็เตียวเหมือนกันนะแต่มันเวลาเราวันสกิลแล้วฟันอ่ะมันเหี้ยมันสมูทขึ้นอ่ะมันฟันเวยอ่ะ
ฟันว่าขึ้นหน่อยกะ
ครับมันเวลาเข้าล้วงอ่ะมันจะฟุบฟุบอย่ามันจะเวยหน่อยถ้าเราใส่ก็เอสเอสเมันจะชะงักไปกำอ่ะ
เอาเลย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 
แชบแชบเนี่ยกะ
เออหาโดนป้อมยิงตายมาเว้ย
อยากตายมันแล้วนี่ <laughs> สามตัวละ
อืม
มีคนโยนรู้ดิ
ยังไหวเหรอแน่ใจนะ
ป้อมยิงตายก็มีว่ะ
มามากลางกลางกลางนักเนอะ โดนละ
แข็ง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 ได้ละ
ย่อยอย่างมอ
เดี๋ยวเองมาเอาก็เอามา
เอากะ
มันมามาพี่มีพนิษมีพนิษเลย
ปล่อยมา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 
เอ็มซีวิกันนะผมบินได้อะ
หมกได้หมกได้เอ้ย ไปละ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เออกะ อร่อยทุกคำโคตรเกินมาเนอะเล็กเตอร์โคตรเกินเนอะ
ดาเมจล้วนบัก เมาดิไว้ยสายเว้ย
เออ <laughs> มั่นใจไปเลยพี่
สายเว้ยเกิน
สิบห้าวิก็เนอะสิบ
โดยเทียวโบ๊ะโบ๊ะหายละ
สิบสิบวิมีบินก่อน อีกสิบวิ
มาตีแปดวิ
เดี๋ยวมันแหลม มามามาเอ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 า
เอาเลย เอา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 
ไม่ต้องจับครับ
เอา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 
ระวังระวังระวังแบงค์เด้อ ดักฟ้าเลยก็ได้นะ
ฟ้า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 มัน
ดักฟ้าดักดักฟ้าดักฟ้าดักฟ้า
เราเอาละ
ผมได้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 
จะไปแหลมจะไปแหลม
บินบินทุกอย่างทุกอย่างคือบิน
สามตัวนี่ฮะตายหมดแล้วนี่เดี๋ยวนี้
เนี่ย <laughs> มันมาแตกกันสักคน
<laughs>
ดันต่อ
ไอ้ป้อมก็ได้อยู่ เมียนโหกลางละ
ได้อยู่กันการโซนตรงขั้นไว้เด้อ
หูเรื่องเตื้อหูเรื่องเตื้อ
ไอ้หยัง
มันย่ำเนอะ
ไอ้หยัง
ดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
<laughs> ผมฟิกมาปุ่งพูดว่ะ สามวิ เดี๋ยวฉันออกจะได้ไหมออกได้ไหมตาย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นมีอีกไหมไอ้งามไส้
เด็กเงียบๆเลยบอกวิว ผมมีเพื่อนตายไปกู้โรมาบิวตายไปกู้แล้วนี่ ไปตวงละ
เออโยนน่ะมูโยนนั่นน่ะ
<laughs>
มาละ
หยอกมัน
เนี่ย
อะไรแล้วได้เลย
กู้สองตีนะเน็ตเหรอ
เน็ต
อันตีไปแล้ว โดนยับอ่ะ
มาตายสักกรรมเมื่อสกิลมาถึงเลย
ล้างละล้างละ หยอกเลย มาล็อกกันอย่างใดเนี่ยออกมาแล้วไอ้
เอาฟ้าก่อนเอาเอาฟ้าเอาฟ้าช่วยกันเอาฟ้าช่วยกัน
เออ
เออ
น้ำมังกร
กรอบนะโดนดึง
บนบนเดี๋ยวนะ เอาละ <laughs> ตายละ
ไม่หนึ่งแต่เมาะไปคนเดียวเมาะ
ไม่ได้ดูหรอก เล่นเกมแบบดูหรอกซีรงซีรีส์ไร้สาระ
มาแตกเลย
โหยดักเอามันนี่
เออก็จะดักนะอ่ะ
มันดึงมา อ่านอ่านมาละมาละเหยื่อมาละ
อะไรอ่ะไปจับทำไม แหมผู้ไทยก็มานะเว้ย
จับทำไม
<laughs> ผู้ไทยก็มาเก้าวิ
นะเจ้าได้ยินก่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เล่นเลยผมเก้าตัวแล้วหนู แบบออกงูละ อันนี้ชุดเดียวที่ตายนะสามารถตายได้นะหมอเนี่ย
ไปหยอกหยอก
แต่สกาย
ไปแหละเข้าไปให้ยับสักตัวแล้ว
เฮ้ย
ยับเลยยับเลย ก็ลง เข้ากัน ก็
เออ
ก็ขึ้นข้างนอกตัวลูกข้างใน
ออกได้เว้ยอันนี้หยุดละ
เป็นไง หวยเว้นฉันเยอะเลยมึง
ตายอ่องเลยอะ น่ะมีฟ้าเล่นด้วยล่ะ โอ้อย่างเงี้ยนะ
เอออันตีฮะ
มารถเขาก็เงียบขนาดเลย มาหัวมันเงียบไปหรือยังมากล้าบินอ่ะ
ยังยังยัง เปิดหล่อไปได้เข้าไปฟันหล่อไปได้ เดี๋ยวดูละ
โอ้เฮ้ย
อือ นี่ดูดกะ
ยุดตัว
เหลือตัวได้เหลือตัวได้ เหลือตัวได้
นี่อ่ะ
แต่ได้กูมาเล่นคิวเลนแล้วก็บ่า
นี่แหละ เปลี่ยนแนวเหรอ
คิวเล่นก็เจิ้นแฮงเหมือนกันนะ
ออกดาเมจสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์